สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำการใช้งาน รีเลย์ ห้า ขานะครับ ใช้กับ charger พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ เพื่อใช้สำหรับ ตัดไฟนะครับ เป็นระบบต่ำตัดนะครับ โดยใช้ช่องโหลดของ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ เพื่อ สั่งงานให้รีเลย์ ห้า ขาตัวนี้นะครับ เปิดปิดหรือตัดการทำงานหรือตัดโหลดออกจากการใช้งานนะครับ เพื่อ save แบตเตอรี่นะครับ โดยขาของรีเลย์นะครับ ก็จะมีอยู่ ห้า ขา โดยจะมีขาที่ แปดสิบห้า แปดสิบหก สามสิบ แปดสิบเจ็ด สองขานี้นะครับ โดย สองขานี้นะครับ เป็นขาที่เรานำไปใช้งานนะครับ โดยวิธีการต่อนะครับ เราก็จะต่อจากช่องโหลดของ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ อย่างตัวนี้นะครับ พี ดับเบิลยู เอ็ม แล้วก็เอา ขั้วบวกนะครับ มาใส่ช่องที่ แปดสิบหก นะครับ ส่วนขั้วลบ มาใส่ช่องที่ แปดสิบห้า นะครับ โอเค เมื่อใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไป ช่อง สามสิบ นะครับ ช่องนี้นะครับ เป็นช่องโหลดนะครับ เราเอา สาย ขั้วบวกนะครับ มาต่อเข้าตรงนี้เลยนะครับ ขั้วบวกเข้ามาต่อเข้าที่ สามสิบ นะครับ ส่วนขั้วที่ แปดสิบเจ็ด นะครับ สองขั้วนี้นะครับ เราก็ใช้ สายบวกเพื่อต่อไปใช้งานนะครับ จะสังเกตได้ว่า ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ ขั้วบวก ของ charger ขั้วลบของ charger นะครับ แล้วอันนี้เป็นขั้วบวกที่ต่อออกมาจากแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ไปใช้งานนะครับ หลักการทำงานก็คือตัว charger ตัวนี้นะครับ ช่องโหลดตัวนี้จะเป็นตัวสั่ง ปิดเปิดการทำงานของรีเลย์นะครับ เมื่อรีเลย์ทำการ ปิดการทำงานคือเมื่อโหลดตัดการจ่ายไฟเข้ารีเลย์ก็จะไม่สามารถทำให้สายบวกเส้นนี้นะครับ ผ่านออกไปใช้งานได้นะครับ โดยในที่นี้นะครับ ผมจะใช้โหลด ก็คือตัวบอกโวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับ บอกโวลต์ตัวนี้ว่ามีการทำงานหรือไม่มีการทำงานนะครับ เมื่อมีการทำงานเสร็จปุ๊บ ไฟจะติด ถ้าตัดการทำงานไฟก็จะดับนะครับ โดยขั้วลบก็จะต่อ เข้าไปตรงๆเลยนะครับ ขั้วลบก็จะต่อเข้าไปตรงๆที่ โวลต์มิเตอร์ตัวนี้ที่ ทำเป็นโหลดนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะทำการเปิด charger นะครับ แล้วจะทำการตั้งโวลต์ต่ำตัดจากช่องโหลดช่องนี้นะครับ โอเค เมื่อเราเปิดแล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่าอันนี้แบตเตอรี่มี สิบสามจุดเก้า โวลต์นะครับ เราจะทำการตั้งต่ำตัดที่เราต้องการนะครับ อย่างในที่นี้ต่ำตัดเราตั้งไว้ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ เราก็ไปดูว่า เมื่อถึง สิบเอ็ดจุดห้า จะช่องโหลดจะตัดการทำงานหรือเปล่านะครับ สังเกตได้จากไฟตรงนี้นะครับ ถ้าตัดการทำงานไฟก็จะดับนะครับ ต่อไปเราก็จะดูว่าเราตั้งให้ต่อที่โวลต์ที่เท่าไหร่นะครับ อย่างในตัวอย่างนี้ตั้งโวลต์ต่อที่ สิบสองจุดหก นะครับ เมื่อถึง สิบสองจุดหก แล้ว ตัวช่องโหลดนี้นะครับ จะทำการต่อไฟเพื่อจ่ายให้เข้ารีเลย์เพื่อให้โหลดทำงานนะครับ เดี๋ยวจะทำตัวอย่างให้ดูนะครับ อันนี้สังเกตที่หน้าจอนะครับ โวลต์ค่อยๆลงไปเรื่อยๆเมื่อถึง สิบเอ็ดจุดห้า ยังอยู่นะครับ แต่ถ้า สิบเอ็ดจุดสี่ ปุ๊บจะทำการตัด สังเกตนะครับ ตัดดับแล้ว ดับแล้วเสียงรีเลย์ดังแต๊กก็คือตัดการทำงานของโหลดออกไปแล้วนะครับ ตัดออกไปจากระบบแล้ว อันนี้คือเมื่อเราใช้ถึงโวลต์ สิบสี่จุดสี่ สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับ ก็คือจะไม่มีการจ่ายไฟไปที่รีเลย์ รีเลย์ก็จะตัดการทำงานไม่จ่ายไฟไปให้โหลดนะครับ ทีนี้เมื่อแดดมาหรือว่าแผงจ่ายไฟเข้ามานะครับ ค่อยๆมีโวลต์เพิ่ม ตะกี้เราตั้งไว้ที่ สิบสองจุดหก นะครับ เมื่อถึง สิบสองจุดหก โวลต์นะครับ ช่องโหลดก็จะทำการจ่ายไฟไปที่รีเลย์ รีเลย์จะเริ่มการทำงาน แล้วจะจ่ายไฟไปที่โหลด ก็คือโวลต์จะแสดงผลออกมานะครับ ที่ สิบสองจุดหก สังเกตนะครับโอเค อันนี้ได้ยินเสียงดังแต๊กนะครับ ก็คือว่าช่องโหลดทำการจ่ายไฟให้รีเลย์นะครับ รีเลย์เลยทำงานต่อวงจรให้กับโหลดทนซึ่งเป็นโวลต์ให้เราเห็นนะครับว่ามันเกิดการทำงานแล้วนะครับ อันนี้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ แต่รีเลย์ ห้าขาเหมาะสำหรับโหลดที่ไม่เยอะนะครับ อย่างรีเลย์ตัวนี้มีกระแสกินกระแสสูงสุดได้ไม่เกิน สี่สิบ แอมป์นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ เผื่อเพื่อนๆจะนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ